ตัวยังใหญ่ สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับผมฟลุ๊คตกปลาตกปลาแบบฟลุ๊คๆคือเก่านะครับผม มื้อนี้ ได้มาออกหมายครับผม มีเวลาว่างแหน่ มื้อนี้ก็มาออกหมายมาเก่าครับผมหมายที่เคยได้ เมื่อ 2-3 อาทิตย์ก่อนนู่นนะครับที่คลิปที่แล้วนะครับผม แต่ว่าหมายบางคนก็ ที่ได้ปลาตัวใหญ่ๆก็มีคนมาตกนะครับผมก็บ่เป็นหยังปล่อยให้เพิ่นตกไปเนาะครับผมเฮาก็มาตกหม้องนี้เอานะครับ มื้อนี้มาลุ้นกันครับ มื้อนี้อากาศร้อนแฮง ลมบ่มีเลย ร้อนคักครับผมอยู่ขอนแก่นนะครับอำเภอชนบทนะครับ ก็ มื้อนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงเช้านะครับผมก็มีเวลาอยู่พอสมควรนะครับ มาลุยกันครับผม เหยื่อมื้อนี้ผมก็ เปลี่ยนสูตรนิดนึงนะครับ จากสูตรเดิมที่เป็นไผ่เขียวผมก็มาเปลี่ยนเป็นไผ่แดงนะครับผมมาลองเบิ่งว่ามันสิได้ปลาบ่นะครับผม อย่างอื่นก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมคือเก่านะครับผมเหมือนเดิมนะครับ มาลองเบิ่งครับผม ตะกร้อกับเบอร์เดิมแบบเดิมนะครับผมแต่ว่าเปลี่ยนแค่ตะขอก็สิเป็น แบบใหม่นะครับผมกับเบอร์8นะครับผมของจินดามานี่นะครับผม ใส่ไปครับผมผสมกันนะครับมาลุ้นกันครับผมมันๆครับ ผมตีเบ็ดเรียบร้อยครับ มาลุ้นกันครับว่ามื้อนี้เราสิได้ปลาบ่ ตัวแรกตัวเล็กครับ เดี๋ยวผมปล่อยนะครับผม ตัวเล็กแล้วผมปล่อย มีแต่ปลาเล็กทั้งนั้น ดูนี่ครับ โห ตัวยังใหญ่ น่าจะไซส์โลได้ครับ โอ้ ดูครับ พอดีผมเอาเบ็ดตีเหยื่อปลอมไป ตีเหยื่อลำไว้ฝั่งโน้น กล้องมันก็เลยไม่เห็นนะครับ โอ้ยดูขนาดมันดีครับ โอ้บักใหญ่ น่าจะโลได้ครับ ใส่ ตัวแรกตัวใหญ่เลยครับ พอดีผมทำเบ็ดไว้หลังหนึ่งตรงนี้ นะครับ ตรงนี้หลังหนึ่ง ผมไม่คิดว่ามันจะกินหลังนี้ สี่หลังนี้ไม่กิน ตัวอย่างใหญ่ ซี่หลังนี้บ่กินเลยครับ ตั้งแต่เช้า มีหลังนี้หลังนี้กินตัวเดียว ได้ตัวเดียวเลย ผมบ่รู้ว่ามันเป็นอิหยัง เดี๋ยวผมสิลองสลับตำแหน่งกันเบิ่งครับ เผื่อมันเป็นเคล็ดเนาะ ผมว่ามันมีแต่ปลาน้อยครับ กินเหยื่อเบิดตลอดเลย นี่ครับ บ่กินนะครับ แต่เกาะข้างมา ปลากินเฉย มาอีกแล้วครับ ไซส์สวยๆ ผมบ่รู้ว่ามันเกี่ยวบ่ครับ เปลี่ยนตำแหน่งเบ็ดปลาเริ่มกินแล้ว แปลกดี มาแล้วครับ ไซส์สวยๆครับ แต่ตัวนั้นน่ะตัวใหญ่กว่า นี่ครับ ไซส์สวยๆ ได้แล้วครับตัวหนึ่งไซส์สวยๆเลย เดี๋ยวอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวผมกลับละครับ เพราะว่าเหยื่อกับหมดแล้วนะครับ แล้วก็เบิ่งบรรยากาศฝนก็สิตกครับ วันนี้เราก็ได้ปลาอยู่ครับ มีตัวหนึ่งตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่ง นี่ครับ ใส่โล่ตัวหนึ่ง ฟลุกครับ ตกแบบฟลุกๆ ใส่ใหญ่เลยครับ โอเคครับมื้อนี้ ก็ ถ่าเบิ่งอีกจักหน่อยครับ เดี๋ยวผมก็กลับ เดี๋ยวเก็บของแล้ว ก็ขอบคุณนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับ ผมขอให้กดหัวใจ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อครับผม เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม ก็มื้อนี้ ถือว่าโอเคครับผม หมายก็ แถวนี้ก็มีหลายหม่องนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีคนเริ่มมาตกแล้วนะครับผม ก็บรรยากาศ ก็เบิ่งก็สิครึ้มๆจักหน่อยครับ คล้ายๆฝนสิตกนะครับ ก็ มื้อนี้ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ